สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องวีดเวสองนะฮะ <laughs> วีนี่แบบเววีสองนะตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Feed and Grow นะอ่ะเพิ่งโหลดมาเลย แล้วก็ไปเล่นมาด้วย <laughs> เพิ่งเล่นมา อ่ะกดเข้ามา เราแป๊บเราแป๊บ อาจจะได้ยินเสียง จากโทรทัศน์นะ ค้างเลย <laughs> รอแป๊บนะ รอแป๊บรอแป๊บหนึ่ง กำลังค้างอยู่เลย วันเรานานนะเนี่ย อ่ะเข้าแล้ว เนี่ยครับเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้เลย กดปึ๊บ ผมมีเงิน0 บาทนะ <laughs> จริงๆไม่ได้เล่นมาหรอก <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ได้เล่นมา จริงๆนะฮะ <laughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น <laughs> ลิ้นพันครับผม อ่ะผมจะเล่นตัวนี้ก่อนนะฟรีครับผมฟรี อันนี้ก็เสียเงินไปนะอ่ะเล่นตัวนี้ก่อนเลยกด play รอสิวิ ไม่บอกก็รู้เยอะ <laughs> ก็อยากให้ผมลงคลิปนี้ก็นะ กดไลค์ให้ก็ได้ <laughs> ผมก็ลงอยู่แล้ว ผมชอบลงอยู่แล้วเกมอ่ะพวกเกมมาใหม่อะไรแบบเนี้ยอันนี้มันมาเก่าอ่ะ <laughs> แต่ผมก็ชอบ บางคนก็นะ ไม่ชอบคลิปผมก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส ปา เรายัง damage กาอยู่เราต้องไปกิน สัตว์ตัวเล็กๆก่อนนะโอ้โหฉลาม ฉลมไม่ใช่ฉลาม <laughs> เพิ่งโหลดเมื่อกี้มันเพิ่งโหลดมาเลย ผมก็ไปดูในคลิปว่ามันเล่นยังไงที่เล่นง่ายมันแหละนี่โอ้โหบังคับยังเนี่ย นี่นี่ นี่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 ชนะปูอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ปลาที่ไหนไม่ชนะปู <laughs> มาที่ไหนไม่ชนะปู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว รีเลือดก่อน เดี๋ยวมันตีเรา รีเลือดก่อนรีเลือดก่อน รีเลือดก่อนนะ กินละ หนึ่งสองสามชาร์จกัด เอ้ย ชาร์จแล้วก็กัดเอ้ย ไม่ได้อีก โง่ชิบหายเลยนี่นี่นี่โอ้โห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  โอ้โหตายจะตาย กัดเลยกัดกัด ผมอาจจะพูดกับเพื่อนผมก็ได้นะ หรือว่าน้าครับผม อาจจะพูดภาษาแปลกๆนะก็คือภาษาใต้นั่นเอง ว่าผมอยู่ภาคใต้ <laughs> อาจจะ รบกวนหน่อยนะถ้ามีคนมาคุยกับผม ดูไปเรื่องภาษาไหม อาหารเหลืออาหารเหลือไม่ได้ต้องกินต้องกิน ของเหลือไม่ได้ สิ่งเรียกว่ากัดนะ ไปแล้วครับไม่รบกวนแล้วครับ ไม่รบกวนแล้วครับ ทีวีโอ้โห อาจจะได้ยินเสียงโทรทัศน์นะโอ้โห ก็รบกวนไปหน่อย พัดนี้ผมก็จะเล่นตัวนี้ให้ ใหญ่ที่สุดนะที่ทำได้ ถ้าตายไปก่อนก็นะ โอ้โห เราอยู่กับแก๊งปลาปะเหลี่ยมแล้ว <laughs> นี่ผมจะตั้งชื่อให้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรดีอะ ไอเขียวนะไอเขียวไอเขียวไม่ได้ไอเขียว อือ กินกินกิน โอ้โหมีพวกเยอะเลย <coughs> ขอโทษด้วยนะขอโทษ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 จริงๆนะ <laughs> อากาศไม่ค่อยอะไร <laughs> อากาศมันเย็น ขอกินปลาก็แล้วกันนี้ ฮึบ แกจับฉันไม่ได้หรอกอะไรวะมึงด่ากูเหรองั้นมึงด่ากูเหรอนี่นี่จับไม่ได้จริงด้วย <laughs> เฮ้ย นี่ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยนะ นี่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 เฮ้ว่ายังไงว่ายังไงเมื่อกี้ว่าไง ฮึบกินแม่ง ผมไม่ได้ช้านะ ผม ดีมาก เป็นเด็กไม่ดีเลย จะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน พี่เขียวมาแล้ว ปลาสวยงามนี่หว่าปลาสวยงามนะ ไม่ใช่ปลาสวยงาม <laughs> มาแล้วผมเป็นเด็กใต้ผมพูด เป็นเด็กใต้ผมพูดภาษาผมพูดภาษากลางได้แหละแต่มันจะออกสำเนียงทองแดงอ่ะ เอ้ยผมเป็นเด็กใต้ก็อย่ากลัวนะฮะโอ้โห พอกูเป็นเด็กใต้แล้วโอ้โหเลิกดูคลิปกูไปเลย <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะ <laughs> ทำแบบนั้นนะ <laughs> ผมร้องเลยนะ โอ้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  วิ่ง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  ไม่มีพี่หลามแล้วใช่ปะ พี่หลามยังอยู่ เราอย่าเพิ่งวีเอสกับพี่ฉลามละหรือปะทะนั่นไงหรือว่า เนี่ยหลายหลายอย่างนะ ไปเต้นกันนะ หรือว่ากินกันนะ <laughs> อย่าลุมกันนะ สลามก็ดีอะไม่มีสลาม เฮ้ยปลาแดวเฮ้ยปลาดาว <laughs> ปลาแดว อือหืออะไรกูขอโทษด้วย <laughs> อยู่ไหนหนออยู่ไหนหนอเอ้ยปูปู หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพองแบบนั้นขอโทษนะครับหยาบ เขาไม่สุภาพก็ฟังไปหน่อยนะ ท่าน อาจจะมี ผู้ปกครองดูก็นะขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับจะมีผู้ปกครองดูนะ มุนมุน มุนมุนมุน ท่านปูหรือเปล่าโอ้กระโดดกระโดดโอ้โหเก่งจังครับ มาให้รับคำชมมาคำชมนี่คือคำชมนะเว้ย <laughs> คำชมเอาคำชมพอเลยนั้น ก็คำเตือนก็คือ ไม่คำหยาบนะ <laughs> ทีนี้ก็ไม่อยากพูดหรอก อันนี้ผมหัวร้อนไง หัวร้อนเป็นธรรมดาคนหัวร้อนเป็นธรรมดา นะ หัวร้อนเป็นธรรมดาใครๆก็หัวร้อนได้ ถ้าอยากเล่นเกมไม่หัวร้อนก็นะ ก็ต้อง กินยานะ เพื่อแก้หัวร้อนไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยค้าง เฮ้ย ให้ผมกินบ้างสิ อยู่ไหน งงงงงง พันนี้ก็ผมจะกินไอ้พวกปูไปก่อนนะ นี่ เก็บเงินนี้เยอะๆเลอะๆไม่ใช่เยอะๆนะ นี่ เก็บเงินเยอะๆไปก่อน กัดกัดครับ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  เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง ตัวนั้นตัวนั้น เฮ้ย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  ผมว่ารีบกัดแล้วผมว่ารีบกัดแล้วกัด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 โอ้โหไม่ทันแน่ทันไหมทันไหมทันครับ อาหารอันโอชะเลย ของดีมีคุณค่า โอ้โหแต่เลือดก็ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> อย่าไปบู๊เลย เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะ เอ้ย จะไม่บู๊ก่อนวิ่งก่อน เลือดผม ดูเลือดผมด้วยเดียวเลือดผมเหลือน้อยนะ อย่ารังแกผมเลย ผมเป็นเด็กดี <laughs> ผมต้องอยู่ในปะการัง เข้าไม่ได้เลย ตัวใหญ่เกิน ไหนๆเข้าได้แล้ว ถ้ากูฉลาดทำไมกูไม่มาทางนี้วะ <laughs> เข้าไปรู้ด้วยเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย นั่นพี่แฉลมไม่ฉลาม <laughs> มันอยู่รุ่นอยู่หรือเปล่าอ่ะเลือดเต็มแล้ว ไปไหนแล้วพอเลือดเต็ม <laughs> พอเลือดเต็มมันไปไหน ไอตอนเลือดไม่เต็มแหมมาเลยนะมึงเฮ้ยแสลม ลาม <laughs> มันพูดติดปากแล้วนะคำว่าแสลมเนี่ย อ๋อมา เฮ้ยหมาหมูหมาหมูเอ้ยพวกกูปลาหมูปลาหมูนั่นแหละไม่จะมีหมาด้วยเมื่อไหร่ เฮ้ย สองตัว ยังไงดี อย่าโม้เลย ชีวิตมีคุณค่าต้องใช้ยาให้เข้ากับอะไรไม่รู้ นี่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  damage 5เลยเนี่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 ยดูเมาส์ดูเมาส์เนี่ยดูเสียงเมาส์ด้วย นี่นี่ดูเสียงเมาส์เป็นไง ชีวิตมีคุณค่านะน้องใช้ยาให้เข้ากับอาการ ผมเอามาจาก พี่ดาวขำมินนะ จริงๆลุงดาวเลยลุงดาวขำมิน อย่ามาหมาหมูนะเว้ยปลาหมูไฟปลาหมู เฮ้ย กินก่อน ชีวิตมีคุณค่าใช้ยาให้เข้ากับอาการไข้ โอ้โห หมาหมูมันกัดกันครับ แต่เราก็ไปสวยโอกาสนี้กินแม่งครับ ปุ๊บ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 กินกินกินครับกินกินกิน ชีวิตมีคุณค่าใช้ยาให้เข้ากับอาการนะผม มันแหละยาชั้นดีเลย กินกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาหมูมาหมาหมูมา วิ่งก่อนเลย คนเดียวพอได้อันนี้มาเป็นฝูง เพื่อนกูก็มีนะเว้ยเดี๋ยวไปตามพวกมาก่อนนะ พวกมันตามมาหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ตามนะ มาแล้ว นี่ผมจะเรียกมันเอ้ย ผมจะตั้งชื่อให้มัน ชีวิตมีคุณค่าใช้ยาเข้ากับอาการนะ <laughs> นี่ตัวนี้เลย อ่ะชีวิตมีคุณค่าใช้ยาเข้ากับอาการนะมึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วตัวมาแล้วตัวมาแล้วตัวมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมพอสู้ได้อยู่มั้ง กินกิน เฮ้ยก็จะกินอาหารรอแป๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันฟื้นหรือเปล่าวะฟื้นฟื้น มันไม่ฟื้นเหรอ เดี๋ยว อย่าฟื้นกันแล้วกัน อีเกียรติมาฆ่ามึงอีกเฮ้ยขอโทษนะคำว่ามึงอ่ะมัน กูจะพูดไปทำไมอ่ะมันหยาบมากเลย <laughs> ขอโทษนะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะมันไม่พอต้องขอโทษนะครับ กัดกัดกัด โอ้โหมาอีกมาอีกก็จัดอีกดิ <laughs> โอ้โหวิ่งเลย กู นี่ นี่ ชีวิตมีคุณค่าใช้ยายเข้ากับอาการนะ งำงำงำ กินได้หมด อยู่ไหนอีกอ่ะ โอ้ไหนอีกนั่นไงนั่นไงมันจะเกิดมาเรื่อยๆหรือเปล่า ใช่หรือเปล่านาย นี่ เรากับนายเป็นเพื่อนกันเราต้องกินกันเข้าใจหรือเปล่า เราต้องกินกันเข้าใจหรือเปล่านายน่ะ เฮ้ยปลาฉลาม ฉลามอะไรวะนั่นน่ะฉลามธรรมดาหรือเปล่า น่าจะฉลามธรรมดาแล้วมั้งฉลามธรรมดา โอ้โหกัดแรง โอ้โห ไม่ไหวโอ้ไหวนี่หว่า <laughs> เฮ้ยแล้วตัวนั้นมันจะชาร์จเราหรือเปล่าวะ มันรีบกินรีบกิน โอ้โหกินรีบกินรีบกินแล้ววิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เดี๋ยวเลือกที่ฐานมันก่อนนะฐานของไอชีวิตมีคุณค่านะ โอ้กินปลาฉลามได้แล้ว เฮ้ยตกใจตกใจ ตกใจเลย นี่เลือดอยู่เลือด83ตอนนี้มันกำลังรีอยู่ ชีวิตกินในนี้พวกนี้ไปก่อน พวกพืชเนี่ย ดูดได้เลย ดูดกับกัดเนี่ยอะไรมันจะได้มากกว่า น่าจะดูดแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้ เพิ่งเล่น งอนอนหนึ่งสองสาม ชีวิตเป็นคุณค่าน่าใช้ยายเข้ากับอาการนายอ่ะ ดูฉันตัวเล็กหรือนายน่ะ เป็นไปบ่ได้เอ้ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> ยังพูดภาษาอีสานด้วยโอ้ อีนี่ ดีแม่ง กินอีกตัวหนึ่งดีกว่า โลมาเดี๋ยวล่าหมายนะครับโอ้โห วิ่งก่อนเลย นั่นไงเกิดมาแล้ว ที่ก็ต้อง วิ่งวิ่งวิ่งอีกวิ่งอีก พอจากกัน เสร็จผม เอาดีเอาดีเอาดีนายอ่ะเอาดี นายสู้เราไม่ได้หรอก เหมือนว่ามันกะไปเลยนะ <laughs> เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งตัวอะไรตามหลังมันหรือเปล่า ไม่มีเนาะ โอ้โห ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ในลำดับที่3แล้วมั้งเพราะผมฆ่าฉลามนั่นแหละ นอกจากไอ้2ตัวนั่นอะไอ้ปลาฉลามไอ้ที่มันกินปลาฉลามด้วยกันมันกินหมดอะมันกินปลาทุกตัวหมดเลยอะ แล้วก็ไอ้ปลาหุ้มเกาะ ผมยังกินไม่ได้ เฮ้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าปลาหุ้มเกาะมันอยู่ไหน แล้วผมก็ต้องกินพวกนี้ไปอีก ผมจะไม่สู้กับปลา ฉลามนะ ไอ้ฉลามอีกตัวนึงนะ ที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดู มันอยู่แถวนี้แหละนั่นไงตัวนั้นอ่ะนั่น ผมขอวิ่งก่อนนะ <laughs> มันไว้ใจไม่ได้ ทีนี้เราก็คุมได้แล้วเพราะไอ้พวกปลาฉลามพวกนั้นมันนะกระเจาะ <laughs> กระเจาะแล้ว ลองชักดั้งไหม ถ้าฉลามมี2ตัวเราก็ควรวิ่งนะ มันคงไม่มายุ่งเพื่อนมันหรอก เพราะฉลามไม่ห่วงเพื่อนนะ ฉลามไม่ห่วงเพื่อนหรอก โอ้โห แต่ damage เยอะเนี่ย damage มันเยอะนะปลาฉลามเนี่ย เขาต้องกินปูแล้ว ปูไทยอะไรที่ใจเด็กไทยทุกคนเลยไม่ใช่ <laughs> อยู่ไหนหนออยู่ไหนหนอ ชาร์จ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 แล้วก็ อาปากไว้ ก็กินก่อนกินก่อนได้เปรียบครับผม โอ้โหสองตัวเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแน่ เอาดิเอาดิไม่โอ้โหผมแพ้ เหลือเชื่อเลยว่าผมแพ้ โอ้ชนะเฉย <laughs> ชนะเฉยเลย อ่ะก็ดีอะที่ชนะ โอ้โห ฉลามสอง โอ้โหผมขอไปเรื่อยๆก่อนนะ คือมันเกิดตรงนั้น ผมก็ต้องไปเรื่อยๆก่อน เรื่อยๆก่อน ผมอาจจะแพ้มันก็ได้ไอ้ตัวนั้นน่ะ เลือดน้อยอยู่ เลเวลจ่ายเลือดแล้วกินพวกพืชไปก่อนดีกว่า เกือบตายเลย โอ้โห เกือบตายนะฮะ อ่ะเลือดแล้ว มาดิพวก โอ้ดูดิ นี่กินแม่ง เราเลือกไอ้สัตว์ก่อนเถอะ เดี๋ยวนายเจอเดี๋ยวนายเจอว่าฉลาม เมื่อกี้ผมว่าผมจะตายนะ เนื้อนะเนื้อ เนื้อหรือเปล่าไม่ใช่ กินไปเถอะกินไปเลยกิน การเดินทางก็จะเลือกเธอคือการกินหมูไม่ใช่ไม่ใช่กินไก่ก็ได้นะ <laughs> นั่งกินหมูกินไก่ก็ได้ การเดินทางของฉันและเธอคือการกินไก่มันคือการกินไก่ อ่ะตอนนี้เราอาจไปสู้กับไอ้ปลาเหลี่ยมได้เลยเอ้ยปลาแบน เนี่ยปลาแบนเฮ้ยใครว่ากูปลาแบนแล้วเมื่อกี้ ลองดูนะตั้งไว้น้อง เออเฮ้ย อยู่ไหน ฮึบฮึบอ๋อนั่นไง โอ้กระโดดไกลจัง จะหนีไปไหน วันนี้ก็ตายดิ เฮ้ยจะหนีไปไหนนายน่ะ นายเก่งนะนายเก่งเหรอฮะนายเก่งเหรอ นายเก่งเหรอ นายเก่งเหรอ หลาม ตอนนี้ถ้าผมตายผมก็ไม่เสียดายนะ เพราะผมจะไปซื้อตัวใหม่แล้ว อยากไปซื้อตัวใหม่มากเลย แตะไปดิแตะไปดินี่นี่ กินกิน เสียงอาจจะแหบไปนะฮะ โอ้พอโหดเสร็จก็นะ ทำหลอย นี่ขนาดเพิ่งเล่นวันนี้นะเว้ยปลาไหล ไหลไฟฟ้าเอ้ยปลาไหลมันก็เหมือนกันแหละเว้ยนี่ นี่นี่ ไหลที่ไหนมันก็เหมือนกัน นี่ เออ เราลองไปบู๊ดูไหม มันไม่น่าหมูนะ แต่ถ้าบู๊เดี๋ยวตายอ่ะ เฮ้ยตัวนั้นลองไปดูไหม เราดูไหมท่านผู้ชม เราเลือดยังรีไม่เต็มเลย เรากัดก่อนได้เปรียบเว้ย นี่กัดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยลุมเลยลุมลุม <laughs> ลุม เรามีแก๊งนะ ลุม ลุมลุม เอากินเลยกินเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะกินด้วยกินลูกเอง <laughs> กินลูกหลานเอง ขอค่าได้แล้วตัวนั้น ตัวนั้นที่ตัวนี้ ทำไมไม่ผมทำไม ตัวเล็กๆมันไม่กินวะ ของดีนะเว้ย มันไม่ชอบของดีเหรอ อ๋อพวกมันชอบของเช่นไอพวกปลาตัวใหญ่ๆหรือเปล่า ก็จัดให้ดิ เออผมจัดให้ เออ ปลาอะไรวะนั่นแซลมอนครับผมไม่ใช่ปลาทู ทูน่าเออเฮ้ย ไหนเนาะ คนโง่เลย กูก็ว่าเหมือนกันเอามึงว่าใครเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าใครเมื่อกี้ว่าใคร ว่าปัตตะไคร้เหรอ สับตะไคร้หรือเปล่า สวัสดีครับพี่บ่าว นี่กัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนได้เปรียบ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  นี่เบิกก่อนเลย งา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  เอา พี่แดกหมดนะน้อง ขนาดน้องพี่ยังแดกเลย โอ้โห ดูลูกพี่เราดิโอ้โหจริงด้วย ไม่กินเพื่อฉลามได้เลย พี่เราไม่ตั้งเก่ง มันได้อยู่แล้ว เราเก่งแค่ไหนเราก็สู้ตัวนั้นไม่ได้สู้ได้แหละ ต้องให้เลเวลมันขึ้น ว่าจะโม้จังหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไป part ที่2นะ เดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนนะวันนี้ก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ